สำหรับใครที่อยากได้ซิงค์ล้างจานแบบหลุมเดียว ขอแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นนี้จะเป็นงานหินขัดทั้งใบ ไซส์กลาง มีหน้ากว้าง 60 เซน เหมาะสำหรับครัวพื้นที่น้อย เป็นซิงค์ล้างจานแบบหลุมเดียว อีกฝั่งไว้วางจานได้ เป็นเนื้องานหินขัดทั้งใบดูสวยมากๆค่ะ ซิงค์ล้างจานที่เราเลือกใช้เป็นสแตนเลสค่ะ ก๊อกน้ำหมุนซ้ายหมุนขวาได้ มีช่องใส่ขวดน้ำยาให้พร้อม และมีตะแกรงที่ใส่จานให้ด้วยค่ะ และมีใส่น้ำดีใส่น้ำทิ้งไปให้พร้อมเลยค่ะ ติดตั้งกับสายน้ำและใช้งานได้เลยสำหรับใครที่กำลังมองหาเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานมาที่ร้านเราครบจบแน่นอนค่ะ เพราะทางร้านยังมีซิงค์ล้างจานแบบสองหลุมด้วยค่ะ และยังมีเคาน์เตอร์เตาที่มีให้เลือกมากกว่า 60 แบบ มีทั้งแบบใช้แก๊สใช้ถ่านใช้ฟืน และมีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่และไซส์พิเศษค่ะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ ทางขนส่งจะยกวางให้ถึงที่พร้อมติดตั้งอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ ทางร้านจ้างรถขนส่งเอกชนมีรับประกันสินค้าตลอดการขนส่งค่ะ สินค้าถึงมือลูกค้าสวยตรงปกแน่นอนค่ะ ส่วนสำหรับท่านใดที่อยากเข้ามาชมสินค้าหน้าร้าน หน้าร้านของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอเมืองตำบลเจดีย์หักค่ะ สินค้าดีและบริการดีแบบนี้มีที่ร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีค่ะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ